ลาบเทานะครับ มีวิธีเฮ็ด ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับลาบเทาหรือว่า สาหร่าย น้ำจืดหรือว่าสาหร่ายอีสานหนุ่มบวชเดือนนะครับนี่ ลวกมาแล้วครับนี่ หากินยากครับช่วงนี้ นี่ครับ หนุ่มบวนครับ นี่ ตำปนมานะครับปนปลานะครับใส่ กับปลานะครับ นี่วัตถุดิบนะครับ ลาบเทาใส่ หัวหอยนะครับนี่ หอยนานะครับนี่ หอยนานะครับ หอยนานะครับเอา ใส่ โอ้2-3 ปีแล้วครับบ่ได้กินนะครับ กดตัวเลย เผ็ดกดตัวเลยนะครับ เอาหอยใส่ลงไปนะครับ นี่ หอยนะครับ พวก ใส่พวก สมุนไพรนะครับตะไคร้นะครับ หรือว่าถั่วนะครับนี่ ใส่เข้าไปใส่ลงไป กดตัวได้เลยครับเนี่ยเข้ากันนะครับ เราจะมาใส่ ข้าวคั่ว ใหม่ๆนะครับ พริกป่น โอ้ตัวนี้คั่วยังเผ็ดขนาดนี้ครับเนี่ยเอา เดี๋ยวจะ ใส่หลายเผ็ดหลายนะครับ ใส่ผงนัวเข้าไป นี่จังนะ นี่ครับ นี่ ชิมมันจักหน่อยก่อนนะครับ น้ำปลาร้าจักหน่อยนะครับ ปลาจักหน่อย โอ้ผงมีตำก็มีนะเพิ่มความเผ็ดจักหน่อยครับ นี่ ใส่หอมเข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หอมข้าวคั่วครับ นี่ครับ ลาบเทานะครับหรือว่า สาหร่ายน้ำจืด ใส่น้ำปลาร้านัวๆแน่นะครับ นี่ครับทีเด็ดเลยครับ นะครับ โรยผักสะระแหน่นะครับ นี่ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับพ้อกับหนุ่มอ้วนกินแซ่บอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องป้องปาย FC ทั้งหลายนะครับ ที่รักของหนุ่มอ้วนกินแซ่บบ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับที่รับชมช่อง YouTube ของหนุ่มอ้วนกินแซ่บ มื้อนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บจะพาพี่พาน้องเข้ามากินนะครับ ลาบเทานะครับนี่ สาหร่ายน้ำจืดนะครับนี่ อู้บ่ได้กินมา2 ปีแล้วครับนี่ เมนูแรกของหนุ่มอ้วนกินแซ่บนะครับ พอดีเอื่อยหักเพิ่นเอามาฝากหนุ่มอ้วนนะครับ หนุ่มอ้วนก็มีวิธีทำให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ ผักแกมเขาก็มี นี่ครับ ผักกาดหินผักกาดหน่อยนะครับ บักดินไหมหรือว่าบักดินฟ้านะครับ บักทั่ว บักทั่วผู้ อ่อนๆสวนนี้แม่ผักเม็กได้มาบ่หลายนะครับ บักแข้งขม บักเขือกรอบ มะระขี้นกมีมากบ่หลาย บ่ว่าหลายอย่าห่างนะครับพาพี่พาน้องเข้ามากินแซ่บๆน้ำกันนะครับนี่ อาหารขึ้นชื่อนะครับนี่หากินยากครับตอนนี้นะครับ มาครับมากินแซ่บๆก็หมวนกินแซ่บครับนี่เบิ้ง หัวใส่หัวหอยนานะครับนี่ เบิ่งลองเบิ่งนะครับ ข้าวเหนียวห่อนๆครับหนึ่งไม้ไหม มา ขอท่าขนาดครับ อันนี้ผักกาดหน่อยหรือว่าผักกาดหินนะครับ พาพี่พาน้องให้กินแซ่บๆนำกันครับ มาเด้อครับมากินแซ่บๆกับหนุ่มอ้วนกินแซ่บเด้อครับ ของดีบ้านเฮานะครับ บู๊ คำของไง ทำไมบ้านนอกเฮาอีหลีบ่ได้กินนะครับเนี่ย หนุ่มอ้วนก็ลวกน้ำร้อนก่อนเลยครับเนี่ย แซ่บขนาด ยำหัวหอยกรุบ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 อยู่ครับ อู้ ตาเป็นไง อาหารขึ้นชื่อของอัน กั้วสแต็กแดกตับด้วยครับเนี่ย ลาบเทานะครับ หรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะครับเนี่ย ถึงเครื่องดีขนาดครับ หัวหอยนะครับ ทีเด็ดหลาย คำบักใหญ่ครับจุๆเลย ส่วนน้ำมันลงน้ำ แซ่บขนาด ตอนนี้น้ำลงนะครับปลาเขาน้ำลงแล้วครับ วน อู้แสบขนาด ตำปนปลาซี่ขุนๆนะครับ ตัวนี้น้ำหวานเอาปลานิ่นเห็ดนะครับ ตัวโลโลครัวนะครับเห็ดปนนะครับ บ้า <laughs> แซ่บขนาด ข้าวคั่วขวใหม่ๆบอกพี่ขวใหม่ๆนะครับหอม ถึงใจเลยครับ เหลือบ่หลายครับถามว่าไง คักขนาด อู้ถาดว่าไงครับ เหลือบ่หลายนะครับ พี่เมียงแมงเลยครับเนี่ย นี่ครับ อู้อิ่มจุๆเลยครับเนี่ยถาดบักใหญ่ สามารถคลิปนี้นะครับหนุ่มอ้วนกินแซ่บ ฝากในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเฮาบ่ว่า จะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศนะครับพี่น้องเฮาชาว YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มอ้วนกินแซ่บ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับคลิปนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ